ฉันเข้าใจนะว่าหนุ่มมันไม่ได้เป็นสายเลือดมันไม่ได้มีความผูก แต่มันก็ มันก็มีความผูกพันตั้งแต่เด็กนี่เท่งเธอต้องเข้าใจนะ
อ่ะ
ถึงถึงแม้
เออนะ
ถึงแม้มันจะไม่ใช่สายเลือด แต่แต่เราก็เลี้ยงดูมันมาตั้งแต่เด็กจนโต
เออ
ถ้ามันไปจริงๆอ่ะ ฉันก็คงคิดถึงมันอ่ะ
ไม่สงสารมันยังไงดีมันเจอมงแม่
Um, Robert,
สอนศาสนา
this is my No, no, he's not your father. Um, this is Robert. Robert, this is my son. He's
How how are you?
ให้เห่า เห่าไม่เป็นไม่ใช่หมา
Um, how are you? Um, สสบายดีไหม
โอ้สบสบายดีไหม โอ
สบายครับ
้
Oh, good. I'm fine.
อ้าวเฮ้ยด่าควาย ด่าแล้วควาย
ไม่ได้ค่ะผู้ดีต้องไม่ต่อยนะคะ ผู้ดีไม่ต่อย
ด่าน้อง ควาย
No no ค่ะโรเบิร์ตเขาเพียงแต่ทักทายว่าสบายดีไหม แล้วก็
แม่
เขาจะมาสอนภาษาอังกฤษไง
สอนภาษาอังกฤษให้น้องครับ
ใช่
โอ้ยน้องดีใจยังเลยครับน้องจะพูดฝรั่ง
Oh, good.
ดีมาก
Ah, yeah, good. Ah, yeah, very good.
เยอะ อะไรนะ
ใช่ลูกใช่ ใช่
Yes,
แม่ให้สอนน้องนะ
yes, yes. Huh?
ตอนนี้เดี๋ยวเธอกับฉันไปซื้อเสื้อผ้าให้หนุ่มเพื่อที่จะเตรียมไปที่นู่นไปไปไป
Take care of him.
อ่า
Okay.
อ้าวฮัลโหล
คือไอไอโพเลียมไหม
Hello.
Yeah, yeah.
Yes, yes. How,
What is your name?
uh, my name is Robert. Yeah.
Yeah, yeah. My name is Teng Te Teng.
Tang Ta Tung.
Yeah, the fun, the five, three.
Uh, what?
Yeah,
Uh, no, no.
Forty five.
พี่ท่านครับ
ฮะ
เออรู้เรื่องครับ
มึงจะถามดิ ไอ้โหน่งนี่เขาเป็นอาจารย์เป็นครูมาสอนภาษาไปเอากระดานมา
พี่เท่งรักแม่หน่งไหมครับ
น้องเองก็ได้มั้ย
สอนหน่งนะครับ
Okay, sit, sit down.
ฮะ
Yeah, sit, sit down.
เออ
No, no. What? No, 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 no. Uh, sit on the chair.
ฮะ
Uh, on the chair.
ซิทดาวก็นอนอ่ะ
Yes. No, no, on the chair.
Sit down please กรุณานั่งเก้าอี้ด้วยเถิด อ๋อ
พี่รู้หมดเลยเหรอ
โอ้ยพี่เคยไปอยู่มาก่อนไอ้น้องเอ้ย
You, you can speak some English?
Yeah, yeah, speak English. Yeah, yeah.
Oh, okay. Uh, some easy basic vocabulary.
Yeah.
Okay.
อ๋อภาษาอ่าขั้นพื้นฐานของภาษาอังกฤษ Yeah.
Dog. D O G.
อ่า
Dog.
Dog.
Dog. Yeah. Ruff, ruff. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
โอ้
Yes, very good.
เฮ้ย
Thank you very much.
อ่าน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 มึงอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่านเนี่ยหัดอ่านนั่ง
ครับ
เอาเอ
D. D.
นี่
D. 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 Or D.
ดี
O.
O
O. G.
G
Dog.
Dog
Yeah D O G dog
Dog.
yeah
Dog
Dog.
อ๋อ T T T
What, what's T T T?
No T T T เทงเธอเทิง
Oh.
อะไรมึงไอ้หนุ่ม
Tang.
ที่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 
เทงเธอเทิง top ten
ทิ้งเถิดเทิงทำทองทิ้ง
มันมันต้องขั้นพื้นฐาน basic ไม่รู้หรอก
What?
อ่า room room ห้อง
Oh, room, room.
yeah yeah room
Yes. R O O M.
yeah yeah
Room.
กล่องบล็อก
Uh, box. Ah, B.
yeah yeah หมอนี่ไอ้เช่
Yeah. I I speak a little bit of Thai.
เออ yeah yeah room
Box.
กล่องบล็อก
Box. Hair. Hair.
Yeah
Yes. H
S
A
A
I
I
R.
I อ่านลงออกเสียงไม่ต้องอ่านอ่านไม่รู้หรอก
Room.
room เนี่ยแปลว่าห้อง ห้อง
ห้อง
อ่า
ห้อง
เออกระแทกเสียงกระแทกเสียง
ห้อง
yeah yeah block
Uh-huh.
block
Box.
อ่า
Oh.
อ้าวนี่สำเนียงออกได้ใช่ได้แฮ่
แฮ่
Hair.
มึงไปพูดภาษาบ้านเขาแฮ่แฮ่สำเนียงเนี่ย
Oh.
โอ้ยสำเนียงต้องออกด้วยเอาไหม
Room. No. This is English.
โอ้ stop มันจะ stop เนี่ย
<laughs> Stop. This is English. This says room. It doesn't say Hong. Room.
เย้รู้เหรอห้องเนี่ย
Oh my God.
No.
Oh, I, I, I got a headache, you know. Put hua.
Get out.
Okay. I, goodbye. Good luck to you. You know, Chok D. Good luck. Oh, oh, oh my God.
ไม่นี่หนุ่มมันโชคดีได้ไปเมืองนอกอาโกอยากจะไปด้วย
อ๋อ
ไปมันยังไม่มา มา
ทุกคนเลยนะคะเอิ่มนี่คงแปลว่า
ครับ
everybody นี่รักลูกหน่งมากเลยใช่ไหมคะขอบใจมากนะจ๊ะตุ่งที่เลี้ยงลูกหน่งมาจนโต
รอหลี Never mind.
เพื่อนกัน
ไม่ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะฉันก็ยินดีด้วยที่เธอได้ลูกกลับไปอยู่ที่นู่นด้วย
เอ้ ย no problem.
ไงไงก็เขียนจดหมายมาบอกบ้างนะครับ
แล้ววงฟลายเขาจะไปไหนเนี่ยวง
ฟลาย
พีทพีท
วงฟลายจะไปโชว์ไหน
เออนี่แสดงว่าทุกคน
Yeah.
เอาดิช่วยซิกเกนสโต แมรี่แกซี่
Ah, yeah.
เว้ยเวอร์เซอร์
Oh.
ขอขอใหม่แต่เริ่มต้น
มันไม่เหมือนเก่า เออแม่ครับหลงพร้อมแล้วครับ
ไปไปอยู่รัฐรัฐไหนครับ
เอ่อไปอยู่แคลิฟอร์เนียค่ะ
แคลิฟอร์เนีย
อำเภออะไรครับแม่
มันเป็นเมืองอะโหนงแคลิฟอร์เนียมีหลายรัฐอันนี้แคลิฟอร์เนียเนวาดาแล้วก็มิชิแกน
เคยไปเหรอ
เคยไปไปดูงานดูโอไฮโอช่วงนั้น อ่ะเอางี้แล้วกันนะหนุ่มนะในฐานะนี่เจ๊หม่ำเขารู้จักกับเองมาตั้งโตเองก็อาจที่อาจจะมีส่วนบ้างนี่ของข้าวของเครื่องใช้ที่อเมริกาอาจจะแพงนี่นะเป็นที่ระลึกเล็กๆน้อยๆอ่ะ เอออันนี้ผมเนี่ยฉันจะไปใช้ต่อ
อันนี้เป็นอาหารไทยๆกับสิให้เธอเอาไปกินที่โน้นขอบคุณมาสิมากนะครับเจงครับ
ไม้เนี่ย ที่ ออก สู้รบปรบมือกับศัตรู ร้อยศพ ร้อยครั้งชนะหมด ยายเอง ไม่รู้ตังค์นะ
หนูไม่กล้าแล้ว
ไม่รู้ตังค์
ฉันอยากให้เธอรักแม่เธอให้มากที่สุด ถึงแม้ฉันจะไม่แม่ ไม่ใช่แม่ที่แท้จริงของเธอแต่ฉันก็ รักเธอโหน่ง
แม่ตุ้มครับ
รักเหมือนน้องเลยรักเหมือนน้องเลย รักเหมือนน้องเลย
ไม่เห็นแก่มันไว้ครับแม่ตุ้ม
ตายดีกว่าตายแล้ว
แม่ตุ้มครับ
ปีจะกลับมาใหม่นะคะ Don't worry
น้องยังไงก็อีเมลมาหาเจ๊หม่ำด้วยนะ
เจ๊หม่ำ
อีเม้งได้ไหมอีเม้งอ่ะ โอ้ยเศร้ามาก
พี่เจงปล่อยน้องน้องไป
เป็นอะไร
Hey, come on, let's go. You got a plane, man. Oh, let's go.
ไอ้น้อง เราหัวหาย
เห็นไหมพอมันไปรู้สึกเป็นไงล่ะ วิววิวกันทุกคนเลย ตอนที่มันอยู่ก็หาว่ามันซน มันดื้อ มันรั้น แต่เวลามันไปแล้วเป็นไง ทุกคนคิดถึง ความดีที่มันเคยทำเอาไว้
ฉันพูดตรงๆแล้วฉันไม่อยากให้มันไปหรอกอเมริกา
เมื่อเจ้าเกิดเจ้ามีอะไรเล่า เมื่อมีเขาต้องมีอยู่สวัสดี เลยลืมเลย
สุนทร
ฉันเราเกิดมาในตัวคนเดียว สำหรับไอ้โหน่งยังกล้าพูดเต็มปากว่าเหมือนน้องในไส้ฉันเลย
ฉันเห็นความประพฤติของแก
ฉันบอกตรงๆนะถ้าไอ้โหน่งมันกลับมา ตำแหน่งหัวหน้าคุมซอยนี่นะ ฉันยกให้มันเลย พี่แท้
พี่แท่งพูดจริงเหรอครับ
เฮ้ยไอ้โหน่ง
ให้หนงเป็นหัวหน้า
มึงไปอเมริกาเหรอ
หนงไม่ไปแล้วครับ
ทำไมไม่ไปวะ
กลัวเครื่องบิน
กลัวทำไมเครื่องบินมันก็วิ่งขึ้นไปเลย
เออลงไปถึงอ่ะเมืองดอนอ่ะ
ดอนเมือง
แหม ลงไปถึงดอนเมืองลงเห็นเครื่องบินมันขึ้นไปลำหนึ่งอ่ะ
เออ
แล้วตอนแรกมันมีล้อนะแล้วล้อมันก็หายไปไหนไม่รู้ มันก็ลงไม่ได้อ่ะลงไม่กล้าขึ้น
ไอ้โง่เอ้ยเขาหุบล้อไง
ไม่หุบเลยหายเลยแวบเลย
มึงมันยาวอ่อนแล้วไปแล้วไม่ทันเครื่อง
น้องไม่ไปน้องรักคนซอยนี้
Oh no no
แม่น้องไม่ไปแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
น้องรักทุกคนในซอยนี้
เร็วเดี๋ยวตก
แม่ น้องอยากอยู่ที่นี่
อ๋อคุณต้องเข้าใจเลยครับว่าโหน่งเขามีความผูกพันกับซอยนี้นะครับ
แม่ครับ น้องรักแม่ตุ่ม แล้วก็รักแม่ด้วยครับ
โหน่งบอกให้แม่มึงอยู่นี่ดีกว่าอยู่บ้านกูมามา
แม่ แม่ผู้ให้กำเนิดน้องใช่ไหม
นี่ให้มันอยู่บ้านนี้เลยเร็วมา
แม่ไม่เคยเลี้ยงน้องเลย แต่น้องก็รักแม่ น้องรักแม่
กูก็รักแม่มึงนะ
แม่ก็รักหนูนะคะ แม่เข้าใจนะคะ โอเค you อยู่ที่นี่ก็ได้ และแม่จะเอ่อ send you letter นะคะ เขียนจดหมายมาหาบ่อยๆนะคะ
แม่ไม่เกลียดน้องนะครับ
แม่ไม่เกลียดหนู
แม่
โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ
เอามือมือลูบหัวเข้า
แม่ ถ้าแม่มีเวลาแม่มาหาน้องนะครับ
โอเค
น้องจะรอแม่อยู่ที่ซอยเถิดเทิง
ค่ะ
ให้น้องนะครับ
แม่ไอ้โหน่งตกลงมึงรักแม่รักกระเป๋าแม่
โชคดีนะคะ ฝากลูกด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะฉันจะเลี้ยงดูลูกเธอให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะเลี้ยงได้
บ๊ายบาย
ได้ได้
เอาละค่ะต้อนรับแขกมันอันนี้ไม่ได้เป็นแม่ใครค่ะ
อันนี้แม่โหน่งแม่
เอาละค่ะ แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ คุณดี้ชนานาค่ะ
กินแล้วสวย
ยาน้ำสมุนไพรว่านชักมดลูก เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
เพราะรักไม่ดีรักนี้